ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปตรวจสอบว่าเว็บไซต์ของเราที่เราเผยแพร่ออกไปนะครับ ต่อสาธารณะเนี่ยนะครับ เขาสามารถดูข้อมูลได้ไหมนะครับมีข้อมูล O ไหนที่มัน error แสดง ภาพหรือว่าแสดงไฟล์ไม่ได้บ้างนะครับโดยทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับก่อนอื่นเราต้อง logout นะครับบัญชีของเราก่อนนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างผมล็อกอินของ อนุบาลแม่ใจนะครับ ผมขออนุญาตนะครับนะแล้วก็ถ้าเราล็อกอินของโรงเรียน ของเราอยู่เราก็นะครับให้ออกจากระบบตรงนี้ก่อนนะครับ ออกจากระบบตรงนี้ก่อนนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าจอของ Google อย่างนี้นะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเราอยากจะตรวจสอบเว็บของเราว่าคนอื่นเนี่ยสามารถดูได้ทั่วไปนะครับคนทั่วไปดูได้นี่นะครับโดยไม่ต้องเข้าบัญชี Google นะครับ ทำยังไงนะครับเราก็ พิมพ์ URL นะครับ ของเราที่เผยแพร่ไปนะครับอย่างเช่นของ อนุบาลแม่ใจนะครับบ้านสีถ้อยตรงนี้นะครับ ผมก็ มีเว็บหน้าแรกของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นให้เราเอาเว็บ URL เว็บหน้าแรกของเรานะครับ Copy แล้วมาวางตรงนี้เลยนะครับ Copy มาวางตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ เข้าไปดูนะครับข้อมูลที่ Error กันมากที่สุดก็คือ O ที่ ยี่สิบห้า นะครับ นโยบายการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ นะครับคลิกไปดู อันนี้เรา เป็นคนทั่วไปนะครับเข้าไปดูคลิกเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะไม่โชว์มันจะถามหา Google นะครับจะเกิดปัญหาตรงนี้นะครับจะเกิดปัญหาตรงนี้หรือว่า โรงเรียนไหนก็ก็ตามนะถ้าคลิกแล้วมันเป็นรูปภาพอย่างอื่นนะครับเป็นรูปภาพอย่างอื่นแสดงว่าคุณเกิด error แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ไขนะครับสอนในคลิปต่อไปนะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการเกิด error แสดงว่า คนทั่วไปไม่สามารถดูได้นะครับหรือว่า O ที่ยี่สิบหกคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับก็จะถามหาการล็อกอินจาก Google นะครับอ่านะครับเพราะนั้นนะครับเราอยากให้คลิกมาแล้วเนี่ยนะครับ อยากให้มันโผล่หน้าจอเลยนะครับเห็นไหมครับทุกอันเลย เพราะนั้นนะครับของอนุบาลแม่ใจบ้านสีถ้อยเนี่ยนะครับแสดงว่าท่านไม่ได้แชร์ไฟล์ข้างในเนี้ยให้เป็น ให้ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยสามารถดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะแก้ไขในคลิปต่อไปนะครับถ้าท่าน เจอคลิปของเอ่อเจอ ลักษณะเช่นนี้นะครับท่านจะต้องแก้ไขตามหัวข้อคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปนะครับ